สวัสดีครับพี่น้องครับพบพ้อกับช่องลุงอ้วนพาเลาะ ชาแนล อีกแล้วพี่น้องครับมื้อนี้พี่น้องครับสิพาพี่พาน้องครับมากินกับข้าวซอยน้อยครับพี่น้องครับข้าวซอยน้อยครับเป็นอาหารของพี่น้องชาวไทยใหญ่ครับตอนนี้ลุงอ้วนพาเลาะ ชาแนล พี่น้องครับอยู่ที่ ดอยเว้าครับเป็นลานจอดรถครับลานจอดรถอยู่ที่ดอยเว้าครับอำเภอแม่สายครับจังหวัดเชียงรายพี่น้องครับครับเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องครับไปกินครับ ข้าวซอยน้อยครับเป็นอาหารของ พี่น้องชาวไทยใหญ่ของเฮาเด้อพี่น้องเด้อสิเป็นจังไดพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพี่น้องครับพาไปเบิ่งตั้งแต่เพิ่นเฮ็ดเลยพี่น้องเออหม่องนี้ผมรับประกันและการันตีครับผมมาย่ำใดผมกินทุกเทื่อครับแซ่บครับพี่น้องครับไปไปเบิ่งกันเฮา พี่น้องครับตรงนี้จะเป็นโซนขายของกินเด้อพี่น้องเด้ออยู่ตรงที่ บนวัดดอยเว้าพี่น้องครับหม่องลานจอดรถครับอยู่หน้าโบสถ์ครับ ครับโซนขายของกินครับ จะมีหลายอย่างหลายแนวครับ แต่ว่าอาหารที่ผมสิพาพี่พาน้องไปกินครับอยู่ท้ายๆหมู่ครับ เป็น ข้าวซอยน้อยพี่น้องครับ ครับพี่น้อง นี่คือเป็น นี่แหละพี่น้องครับลาน ลาน ครับ นี่เอา เอาข้าวซอยน้อย ที่หนึ่งครับแล้วใส่ทุกอย่างด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับผม พี่ผมขอถ่ายทำวิดีโอหน่อยนะครับ ครับผม พี่น้องครับ
ปรุงเองไหมหรือปรุง
ไม่ไม่ไม่ครับผมปรุงไม่เป็นครับ
ปรุงให้เลยใช่ไหม
ครับปรุงให้เลยครับผม อันนี้ครับพี่น้องครับนี่คือกรรมวิธีของการเฮ็ดได้ครับเด้อ ผมรับประกันพี่น้องครับว่าร้านนี้แซ่บมากๆครับเพราะว่าผมมา แม่สายย่ำใดผมมากินสุดเถือครับ ขั้นตอน หากินยากครับพี่น้องครับอยู่ทางบ้านเฮาบ่มีหรอกครับ <laughs> แบบนี้ครับ อันนี้เป็นเป็นอาหารของชาวไทยใหญ่ของเราใช่ไหมครับ อ๋อครับผม ผมมาย่ำใดผมก็สิมากินร้านนี้แหละครับพี่น้องประจำเลยครับ อยู่ข้างๆโบสถ์เด้อพี่น้องเด้ออยู่ข้างๆโบสถ์วัดดอยเว้าครับอยู่อยู่บนดอยเว้าครับ ถ้าพี่น้องมีโอกาสเด้อพี่น้องเด้อถ้าได้มีโอกาสมาเที่ยวก็อย่าลืมครับนี่ครับเป็น signature อีกอีก อีกอย่างหนึ่งครับพี่น้องครับ วิธีการเด้อพี่น้องเด้อ เราที่สำคัญพี่น้อง บ่แพงครับ <laughs> อันนี้อันนี้เราขายเท่าไหร่นะครับ
ใส่ทุกอย่างสามสิบบาท
ใส่ทุกอย่างสามสิบบาทพี่น้องเบิ่งครับพี่น้องครับ สามสิบบาทอิ่มดิพี่น้อง ครับ นะ ขั้นตอนต่อไปครับ ผมการรับประกันว่าอีสานบ่มีแน่นอนครับเราก็อยู่ภาคกลางภาคตะวันออกมื้อนี้บ่มีแน่นอนครับพี่น้องครับ นะครับ ขั้นตอนครับบัดนี้เพิ่นจะเอาลงไปต้มครับ คล้ายๆกับใส่อายของความร้อนของมันครับให้ให้ให้มันสุกครับ ครับผมอ่ะเดี๋ยวมัน หลังจากนั้นเรามาเบิ่งหน้าตาพี่น้องว่าจะเป็นจังไดครับ เราเราเราต้มประมาณกี่นาทีครับอย่างเงี้ย
รอสักพักหนึ่งค่ะรอรอควันมันออกแป๊บหนึ่ง
สักพัก อ๋อ ต้มต้มแล้ว
ก็จะเริ่มแล้วค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงก็ได้ออก
อ๋อ แป๊บเดียวครับใช้เวลาอยู่ประมาณจักถ้าเทียบเรากับประมาณจักนาทีถึงสองนาทีครับประมาณนี้ครับมันน่าจะเกินสองนาทีครับพี่น้องครับ ตอนนี้ครับ แม่ค้าเพิ่นบอกว่าล่อควันออกจักหน้อยกัน
ได้ละเริ่ม
ครับอ่าอันอันนี้เริ่มเริ่มเริ่มจะสุกแล้วครับเริ่มจะสุกแล้วพี่น้องครับ ผมมาเชียงรายยามใดผมก็ต้องขึ้นมาแม่สายแล้วก็ต้องเข้ามากิน ข้าวซอยน้อยนี่พี่น้องครับเนี่ย เบิ่งหน้าตาพี่น้องครับ หน้าตาเพิ่นสิเป็นจังซี่ครับ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องโอ้ยผมน้ำลายไหล <laughs> อ่ะ นี่เพิ่นก็สินี่ครับใส่จานครับ ฟับเรียบร้อยครับพี่น้องครับ ครับผมครับ โอเคครับ มาบัดนี้พี่น้อง ผมสิพาพี่พาน้องครับมากินมันนี่พี่น้องครับนี่ครับ นี่ครับโอ้ยเป็นแซ่บแท้ <laughs> มาเบิ่งมาเบิ่งครับ
ติดกงก็ป่าวะ ติดกงก็ป่าวะ
นี่ครับพี่น้อง นี่แหละ นี่คือข้าวซอยน้อยพี่น้องครับอาหารของพี่น้องชาวไทยใหญ่ของเฮาพี่น้องครับ ถ่ายทำแบบทุลักทุเลจังหน่อยพี่น้องครับเพราะว่า เฮากับบ่มีอุปกรณ์การถ่ายทำอหย่างครับ เบิ่งพี่น้องครับครับ นี่พี่น้อง ข้าวซอยน้อยครับมาวันนี้มาลุยกันพี่น้อง โอ้หอน อืม แซ่บพี่น้องครับ ผมการันตีเลยว่าแซ่บ อาหารที่ ค่อนข้างหากินยากครับ อืม ถ้ามีโอกาสด้วยพี่น้องเด้ออย่าลืมแวะมากินครับ เผ็ดกำลังดีครับ สามสิบบาท อยู่ที่
晓得晓得。
ข้างวัดดอยเว้า อยู่ตรงที่ โบสถ์ครับพี่น้องครับข้างโบสถ์ครับ ร้านข้าวซอยน้อยมีร้านเดียวพี่น้อง เบิ่งอย่างหนึ่งเป็นแต่เฮ็ดง่ายๆครับ แต่ว่ากับมันก็มีเครื่องปรุงหลายอย่าง
可能不是啦。
เป็น อาหารของพี่น้องไทยใหญ่ครับพี่น้องครับ
มาลอยมาเนี่ย ลอยไข่เหลือง ครับ
อืม
ห้าสิบว่าอย่างไรก็ ใกล้ใกล้กันนั่นเลยห้าสิบ 可能。你往上去，可能个是打成个他们知道。出来个你啊，出来个，是的。
อยู่ตลาดแม่สายนี่พี่น้องครับก็มี พี่น้องหลายชนเผ่าพี่น้องครับที่มาอยู่นี่ครับบ่ว่าจะเป็นพม่าครับ บ่ว่าพี่น้องชาวไทยใหญ่ก็มีครับพี่น้องครับ พี่น้องคนไทยครับคนคนเมืองเขาเนี่ยพี่น้อง แล้วก็ พี่น้องคนจีนครับ หลายเชื้อชาติครับพี่น้องครับ
ตายไม่นั่นตายเนี่ย
แซ่บพี่น้อง แต่ที่มีสำเนียงต่างชาติอยู่นำครับพี่น้องเนี่ยครับครับ
嗯
อืม แซ่บครับพี่น้อง
ร้อน
ร้อนไหม นี่คือ ข้าวซอยน้อย บ่แม่นข้าวซอยน้ำบานเขาเด้อครับข้าวซอยน้อยครับ
มันได้ขนมเลย หนูได้ขนม
อ้วนพาเลาะชาแนลครับพามากินอาหารแปลกๆพี่น้อง รสชาติมันก็สิกลมกล่อมพี่น้องครับมัน มีทั้งผักครับมีทั้ง เป็นแป้งมีไข่ มีเนื้อหมู เนาะ แล้วมีเครื่องปรุง แล้วเพิ่นก็เอาไปต้ม พาเลาะมาหากินมาเนี่ย <laughs> อืม สุดยอดครับพี่น้อง แซ่บ ได้มักละ ได้กิน <laughs> ได้กินแล้วก็ได้มากพี่น้อง โอ้แซ่บพี่น้องครับ เนี่ย บ่ได้มากินโดนแล้ว สามเดือนแล้วมั้งครับแต่บ่ได้ขึ้นมานี่ครับ ครับ ครับพี่น้องครับอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อครับ ลุงอ้วนพาเลาะ Channel พี่น้องครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้แน่ครับพี่น้องครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงอ้วนพาเลาะ Channel ครับพี่น้องครับในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้องเด้อครับ Subscribe นั่นแหละคือการกดติดตาม <laughs> โอเคครับพี่น้องครับวันนี้ลุงอ้วนพาเลาะ Channel ครับพี่น้องครับ ขออำลาพาจากไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อครับ อ่าสวัสดีครับผม